เรียบออกก่อนนะครับผม เอาละ จัดจานแล้วตะกล้องเอ้ย สวัสดีครับคุณผู้ชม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 มาเจอกันเแล้วนะครับ หมอเอื้อมเลยคุณผู้ชมอร่อยมากครับไปแล้ว สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันแล้วนะครับนี่วันนี้คุณราชาได้ตีนมาตะกล้องเอ้ยตีนตีน วันนี้ แล้วก็แตงยักษ์นะครับผม แล้วก็ขนมจีนวันนี้โคราชาจะ ยำตีนไก่นะครับผมชุดของโคราชาเองนะครับผม ไปเดี๋ยวไปเตรียมเครื่องก่อนนะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงก่อนนะครับเครื่องปรุงก่อนนี่ น้ำตาลทรายขาวเกลือชูรสนี่ ปลาร้าปลาร้าครับผมแล้วก็น้ำปลา นี่ก็พริกหอมหัวใหญ่มะนาว มะเขือเทศกระเทียมอันนี้ข่านะครับตะไคร้ ขิงนะครับผมพริก แล้วก็ผักนะครับผมนี่มีผัก แตงยักษ์ <laughs> แล้วก็มีผักด้วย มีขนมจีนด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องต้มก่อนนะครับผม ตะไคร้ครับ แล้วก็ข่านะครับผม อืมข่าลงไปแล้ว ขิงนะครับ เอาละเดี๋ยวเราวางหม้อก่อนนะครับวางหม้อลงแล้วนะครับผมต้มน้ำร้อนก่อน ใส่เครื่องลงไป ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย ระหว่างที่รอน้ำร้อนเราก็เตรียมเครื่องแล้วนะครับผม วันนี้โคราชานจะยำ สุดของโคราชานเองนะครับผมนี่หั่นประมาณนี้นะครับ มะเขือเทศครับผม มะเขือเทศก็หั่นประมาณนี้นะครับ โอ้ประมาณนี้ครับพอแล้วนะครับผมนี่ นะครับผม สับไก่ก่อนโอ้ เรียบออกก่อนนะครับผม ครับ ชม นี่เดี๋ยวล้างน้ำก่อนนะครับ ครับผมเดี๋ยวมาดูก่อนนะครับน้ำร้อนหรือยังหนึ่งสองโอ้โหร้อนแล้ว ลงไปแล้วนะครับผม นี่คุณอาจารย์จะต้มไว้ประมาณ ห้านาทีนะครับเดี๋ยวค่อยเอาออกแล้วครับผม ใส่ขิงนิดหน่อยนะครับผม คุณอาจารย์จะใส่แซ่บๆวันนี้ วันนี้เพิ่ม ปลาร้าเข้ามานะครับผม แซ่บ กระเทียมครับผม จุดนี้ลองทำตามดูนะครับผมโคตรอร่อยเลยนะครับผม นี่ พริกครับผม น้ำลายแตกแล้วนะครับหกแล้ว <laughs> ให้แซ่บไม่อร่อยนะครับ แมวแมว ใส่ใส่เกลือนิดหน่อยครับผม มะนาว มะนาวนี่เปรี้ยวไม่เปรี้ยวลองดูตากล้องพอนิดหน่อยนี่ มันนั่น แซ่บอีดี <laughs> ไปตำแล้วนะครับ เอาละครับผมแซ่บแล้วแซ่บแล้ว ผงนัวลงไป น้ำตาลทรายขาวนะครับผม น้ำปลาครับ เอาละ ใส่มะนาวลงไปนะครับผม ครับ อืม อ่าเดี๋ยว ต่อไปก็นี่ ใส่ลงไปแล้วนะครับ น้ำยำ ตัวนี้ใส่ปลาร้าครับผม อือหือกินไหมเอ่ย กล้อง นี่แหละครับผม ยำตีนไก่เดี๋ยวเราก็ตีนไก่สุกก่อนนะครับผมผ่านไปแล้วห้านาทีเดี๋ยวเรามาลูกกันนะครับผม หนึ่งสองสามโอ้โห โอ้เร็ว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 ตะก็ ออกกันนะครับผม น่ากินไหมเอ่ย แค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้วนะครับ เอาละครับผม นี่เดี๋ยวไปเป็นการย้ำแล้วครับโอ้โหตากล้องเลย ดูจะเป็นการย้ำแล้วนะครับผม นี่ ใส่ลงไปแล้ว เต็มคาราเบล ดู เสียบบอเสียบบออย่างนี้เสียบบอตากล้อง ว้าว น่ากินไหมเอ่ยต่อไปจะเป็นการชิมแล้วนะครับโยตากล้องดูนึกล้องนึ จัดจานแล้วตากล้องเอ้ย น่ากินไหมเอ่ย เป็นผักตื่นนี่ ใส่มืออ๋อละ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 เฮ้ย เดี๋ยวขนมจีนใส่ ไม่ขนมจีนมามาเป็นการชิมแล้ว
เป็นการชิมนะวันนี้ไม่ได้กินกับน้ำพริกนะครับผม นี่ก็วันนี้ขออนุญาตใช้มือนะครับโอ้โห คุณผู้ชม ลุยน้ำเลยเนี่ย เหมาะอีล้ำเหลือคุณผู้ชม มันมีกลิ่น ของของปลาร้านะครับผมเราก็มาใส่เครื่องใส่อะไรลงไปโหเข้ากันนี้มากครับคุณผู้ชมมาครับมาครับ อือหือ อ๋อ อืม มือแตงเลยนะครับผมแตงยักษ์ เอาผัก ผักสดๆด้วยนะครับ อืม ต้องอย่างนี้ถึงจะอร่อยฮะ อืม อืม มะเขือเทศครับ หอมจริงด้วยนะครับผมว่าคนใส่จริงว่า อร่อยมากครับ อืม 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 ซัดให้หมดเลย อืมอืม ไก่ครับผม ไก่บุกละ อืมอ่ะ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครัวรัฐฉานด้วยนะครับสวัสดีครับ